ดูทางนะคะ พยายาม พยายามที่สุด ทางพยายามที่สุดนะคะ
มาค่ะพี่น้อง เฮาเห็นหน่อไม้แล้วหน่อหนึ่ง อู้ พูนๆ หน่อที่สองอยู่ข้างในเด้อค่ะ โอ้ย หน่อไม้เฮาบักหลายเลยพี่น้อง พี้หน่อหนึ่ง หน่อไม้เฮาบักหลาย อีกหน่อหนึ่งอยู่ข้างในพุ้นเด้อค่ะ มื้อนี้เฮาหมานค่ะพี่น้อง โอ้ สิได้หมุนเข้าไปอีกหน่อหนึ่งเด้อค่ะ หมุนไปทางนี้ล่ะเนาะ หน่อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย หักเอาเด้อค่ะ ปิดไว้